คือบางทีไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์นะ
อืมแต่ว่าอาจจะโดนสาด
แต่เดินเดินอยู่ก็เปียกอะ ไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นแบบฟู
แต่มาโดนเอง
บอกว่าไม่เล่น
ใช่
และนี่คือ Xiaomi สิบสาม Pro มือถือเรือธงสเปคจัดเต็ม
พร้อมกล้อง Leica ให้ถ่ายรูปแบบโปรๆจะเด็ดขนาดไหนมาดูได้จากรีวิวนี้เลยค่ะช่วงนี้ค่ายมือถือก็เปิดตัวกันมาแบบรัวๆเลยนะคะพี่เก่งอย่าง
มา
Xiaomi เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวไปกับ Xiaomi สิบสาม Series ค่ะแล้วก็ไหนๆเราจะมารีวิวให้ชาว Sister ดูทั้งทีเนี่ยขอเลือกเป็นตัวใหญ่อย่าง Xiaomi สิบสาม Pro มาจัดเต็มให้ดูกันไปเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า Xiaomi สิบสาม Pro เนี่ย นอกจากความจัดเต็มเรื่องของตัวชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon แปด Gen สอง แล้ว รุ่นนี้ยังได้จอจัดเต็มความละเอียดสูง แบตอึดชาร์จไวแล้วก็เรื่องของกล้อง เห็นไหมคะ เขาประทับตา Leica มาไปร่วมพัฒนากับแบบคนพัฒนากล้องชื่อดัง
สวยมาก
เพราะฉะนั้นอ่ะ ทุกคนคาดหวังแล้วว่าเรื่องกล้องมันต้องเลิศ
ต้องเลิศ เลิศ แต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องความสวยงามของตัวเครื่องกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับขอบเครื่องบางนะคะ แล้วก็สีที่บีถืออยู่เนี่ยจะเป็นตัวของเซรามิกไว้ค่ะ ด้วยความที่ว่าวัสดุกับขนาด มันก็เลยอาจจะทำให้เครื่องค่อนข้างหนักนิดหน่อย
อืมอืมรู้สึก
ค่ะ
แล้วก็กล้องเขามาแบบว่าเลนส์จัดเต็มไง
รู้สึกแบบหนักนิดนึง อืมใช่จัดเต็มอาจจะต้องแบบเรื่องน้ำหนักอะไรอย่างนี้นิดนึงอาจจะแบบเอ่อจับแลกกันหน่อยใช่ค่ะ
ต้องแลกกันหน่อย
แล้วก็ยังรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด ด้วยนะคะ
อันนี้ดีมาก คือใกล้สงกรานต์แล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราจะได้อุ่นใจมากขึ้น คือบางทีไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์นะแต่เดินเดินอยู่ก็เปียกอะ
อืมแต่ว่าอาจจะโดนสาด
ไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นแบบฟู
แต่มาโดนเอง
บอกว่าไม่เล่น
ใช่
แล้วก็จะมี อินฟราเรดมาให้ ไอ อาร์ Blaster สำหรับใครที่เคยชื่นชอบแบบใช้มือถือเครื่องเดียวแล้วแทนรีโมทแอร์
อื ม
รีโมททีวี
อืม
เคยเป็นปะ รีโมทในบ้านเรามีขา หายทุกอย่าง จะเปลี่ยนช่องทีวี เปลี่ยนไม่ได้ ไม่มีรีโมท อันนี้ไม่เป็นไรใช้มือถือเลยนะ
อืม
ถือว่า all in one นะคะ
โอเคมาดูที่เรื่องของการใช้งานกันบ้างนะคะ Xiaomi สิบสาม Pro นะคะ จะใช้เป็นจอ AMOLED ค่ะ ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ความละเอียดสูงสุดได้ที่
ค่ะ
สอง เค ค่ะ
ก็คือละเอียดมาก
ใช
ยัง่ ไม่หมดแค่นั้น เพราะว่าสเปคจอก็จัดเต็มมาให้เพิ่มเติมด้วยค่ะ
แล้วก็ยังสามารถปรับ refresh rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ได้ตามเนื้อหาที่รองรับด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี Dolby Vision และ เอช ดี อาร์ เท็น Plus มาให้ครบๆด้วยค่ะ ส่วนเรื่องความสว่างของจอถ้าเจอแสงแรงๆก็ปรับขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นิตเลย
พูดถึงเรื่องของหน้าจอไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องพูดถึงก็คือเรื่องของเสียงนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นลำโพงคู่อยู่ทางด้านบน แล้วก็ด้านล่างของตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้งานเวลาที่จะดูคลิป หรือว่าจะเล่นเกมต่างๆ เสียงดังแล้วก็ surround เลยแหละ
รุ่นท็อปแบบนี้นะคะ การใช้งานทั่วไปก็เหลือๆแบบไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ใช้เป็นชิปเซ็ตตัวแรงค่ะ Snapdragon แปด Gen สอง บนสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรค่ะ
ส่วนเรื่องสเปคอื่นๆเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิกะไบต์ เป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการใช้งานเรื่องของ speed การทำงานเบื้องหลังทำได้ดี แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ พอบอกว่าชิปจัดเต็มแรมทุกอย่างจัดเต็มแล้วเนี่ยหลายๆคนก็พูดถึงการเล่นเกม เครื่องเรือธงมันต้องเล่นเกมได้ดี แล้วมันจะร้อนหรือเปล่า
แล้วมันจะร้อนหรือเปล่า
รุ่นนี้ค่ะเขาดักเรื่องความร้อนมานะคะทำแผงระบายความร้อนให้ใหญ่ขึ้นทำให้เราใช้งานได้ดีขึ้น แบบว่าเวลาเล่นเกมต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็ยังไหวนะคะ อันนี้ลองทดสอบประสิทธิภาพเกมมาให้หลากหลายเกมเลย เริ่มต้นกันด้วยเกมแรกที่กินทรัพยากรค่อนข้างเยอะกับ Genshin Impact ค่ะ
Genshin Impact อันนี้พอเปิดความละเอียดสูงสุดพร้อมกับปรับ frame rate ให้เป็น หกสิบ frame per sec นะคะ ภาพมันจะลื่นๆ แล้วก็เล่นไปได้ สี่สิบ นาทีเนี่ย เครื่องก็จะร้อนจนถึงจุดที่รู้สึกไม่สบายมือ และ frame rate ก็จะเริ่ม drop ลงไปค่ะ เพราะงั้นถ้าเน้นเล่นสบายก็แนะนำให้ปรับ frame rate เป็น สามสิบ frame per sec แทนจะดีกว่าค่ะ
มาต่อกันที่เกม พับ จี บ้างนะคะ เกมนี้เนี่ยปรับกราฟิกสูงสุดได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าหลังเล่นไป สี่สิบ นาทีแล้วเนี่ยเครื่องจะถึงจุดที่ร้อนมากๆ แต่เรื่องของการเล่นก็ไม่ได้ drop ยังถือว่าทำได้ดีอยู่ค่ะ
ปิดท้ายกันที่ อาร์ โอ วี นะคะ แน่นอนว่าปรับการสูงสุดแล้วเล่นได้แบบลื่นๆ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เลยลองจัดไปสี่ตาติด ก็เจอปัญหาเรื่องเครื่องอุ่นๆ แต่ก็ยังไปต่อได้ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องกล้องค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนอยากรู้มาก
อยากรู้มาก
เพราะว่ากล้องเนี่ยประทับตา Leica มา ซึ่ง Leica เนี่ยเป็นชื่อที่ทุกคนคุ้นหู เป็นผู้ผลิตกล้องชื่อดังระดับโลกอะ่ะ งานนี้หลายๆคนก็รู้สึกว่า
คาดหวังแหละภาพมันต้องแบบว่าต้องดีมาก
ภาพมันเออมันต้องดี ซึ่งเรื่องภาพเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไป แต่อันนี้สิ่งที่ได้มาก่อนเลยก็คือความว้าวในเรื่องของเลนส์มาให้สามตัวนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าความละเอียดเนี่ย ห้าสิบ ล้านทั้ง สาม ตัวเลย
อืม
แล้วก็โหมดในการถ่ายเนี่ยพอได้ประทับตา Leica มาก็มีชื่อ Leica พ่วงเข้ามาด้วย การถ่ายหลักๆจะมี สอง โหมดค่ะ ก็คือเป็น Leica Authentic กับมี Leica Vibrant ให้เราเลือก
แล้วก็ส่วนตัวพอใช้มาเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าตัว เอ ไอ ก็สามารถปรับแต่ละฉากได้อย่างเหมาะสมเลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องของการถ่ายคนกับถ่ายดอกไม้เนี่ยก็จะมีสไตล์สีสันที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ก็ยังจะคุมโทนเป็นธีมของ Leica เหมือนเดิมค่ะ
อีกหนึ่งโหมดที่หลายๆคนอยากรู้ก็คือโหมด Portrait เราถ่ายคนกันเยอะเนอะอย่างเราอ่ะเป็นคนถูกถ่ายเราก็รู้สึกว่าต้องเป็นกล้องที่ถ่ายฉันแล้วสวยเหมือนเมื่อกี้ก็เหมือนกัน
อืม
โจทย์เดียวในการใช้กล้องก็คือถ่ายยังไงก็ได้ให้ฉันสวย
ให้สวยอืม
เออนะรุ่นนี้อย่างที่บอกนะคะว่ากล้อง telephoto เนี่ยที่มาช่วยในการทำหน้าชัดหลังเบลอ มาช่วยในการจับการถ่าย Portrait เนี่ยให้มาที่ความละเอียด ห้าสิบ ล้าน เพราะฉะนั้นรูปเนี่ยถือว่าทำออกมาได้โอเค ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็กล้อง telephoto ตัวเดียวกันนี้นะคะ ยังสามารถโฟกัสวัตถุได้ใกล้ๆถึง สิบ เซนด้วยทำให้ได้ภาพ macro อีกแบบค่ะที่วัตถุยังคงสัดส่วนเอาไว้ แต่ว่าเห็นรายละเอียดใกล้ๆด้วย ต่างกับการใช้กล้อง ultra wide ในการถ่าย macro ค่ะ
แล้วก็ยังมีลูกเล่นอีกนิดนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปถึงดวงจันทร์ เจ้าตัวนี้ก็คือจะมีโหมด Super Moon Mode มาให้ค่ะ สามารถถ่ายได้ความละเอียดชัดแจ๋วประมาณนี้เลย
กล้องหลังไปแล้ว คราวนี้มาที่กล้องหน้าบ้างค่ะ รุ่นนี้ให้กล้องหน้ามาที่ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายชัดเห็นแบบ detail ครบ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า ฉันไม่ต้องการ detail ฉันต้องการการปกปิด เครื่องสำอางไม่อยู่จริงๆ อ่ะ ไปเปิด Beauty ได้นะคะ
เปิดตี
ภาพที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องของการถ่ายวิดีโอบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะจะรองรับการถ่ายสูงสุดอยู่ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ frame per sec ค่ะ แล้วก็แถมกันสั่นมาให้ด้วยนะคะ เรื่องความคมชัดกับกันสั่นเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ทำได้ออกมาสบายเลย แต่ว่า frame rate มันจะค่อนข้างขัดๆนิดนึงนะคะ ถ้าอยากให้มัน smooth เนี่ยแนะนำปรับให้มาอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame per sec จะโอเคกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นวิดีโอกล้องหน้าของ Xiaomi สิบสาม Pro นะคะ ความละเอียดจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame per sec ค่ะ วิดีโอที่ได้จะเป็นแบบนี้เลย
มาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างค่ะ หลังจากดูการใช้งานมาแล้ว แบตก็ต้องอยู่จบวันถึงจะเป็นมือถือที่คู่ควรกับการใช้งานของเรานะคะ รุ่นนี้ให้แบตมาที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ค่ะ จากเท่าที่เราใช้งานจริงดูจบวันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
อืม
อย่างที่ลองเนี่ย ถ้าเกิดแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่น Genshin ไปแบบ สี่สิบ นาที แบตก็จะเหลือที่ประมาณ
อืม
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ยังได้ข้อดีอีกอย่างก็คือเรื่องของการชาร์จไว ชาร์จไวมากให้มาแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ไปเลย
ก็คือถ้าสมมติจากแบต สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชาร์จไปที่ สิบห้า นาที ก็จะได้แบตอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยากให้เต็ม หนึ่งร้อย เนี่ยต้องชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าไวมากๆเลย
ไวมาก
ไวมาก จริงๆ ไว ไวกว่าพวกเราอาบน้ำอีกนะพี่เก่งแล้วก็รุ่นนี้นะคะยังรองรับชาร์จไวแบบไร้สายนะคะที่
ถูก
ห้าสิบ วัตต์ค่ะ แล้วก็สามารถรองรับการชาร์จให้กับอุปกรณ์อื่นนะคะ ได้ที่ สิบ วัตต์ด้วยค่ะ
และนี่แหละค่ะคือรีวิวของ Xiaomi สิบสาม Pro ถ้าเกิดใครอยากได้มือถือเรือธงที่จัดครบทุกการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอ กล้องแบต
กล้องแบต
รุ่นนี้มีมาให้ค่ะ วางขายเรียบร้อย ไปจับจองกันได้ที่สนนราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย